ขอบคุณนะคะเด้อไว้เจอกันค่ะ ไว้เจอกันคลิปใหม่เนาะค่ะเนาะอันนี้คือชีวิตของสาวจ๋าค่ะแต่ละมื้อแต่ละวันเนาะค่ะเนาะไว้เจอกันคลิปใหม่ รักในสิ่งที่ทำสวัสดีค่ะ รักในสิ่งที่เฮ็ดเด้อพี่น้องเด้อรักในสิ่งที่ทำค่ะทำในสิ่งที่ชอบเฮ็ดแล้วสิมีความสุขเด้อพี่น้องเด้อมีความสุขมากๆโอ้ยสะอ่อนพี่น้องค่ะ เลือกเอามางามๆไปเพิ่นเนาะค่ะเนาะเพิ่นว่า เอามาโลดสาวเจ้ามาโลดเบิ่งพี่น้องค่ะ มันเป็นตะกินเด้อพี่น้องค่ะงำๆโลดเนาะพี่น้องเนาะ นี่ค่ะคือแซ่บคือกันพี่น้องค่ะ แบบนี้เก็บไว้เนาะค่ะเนาะ ส่วนจังสี่ พี่น้องคิดเอาค่ะ ว่ามันงาม มันตะกอน มีอันหนึงค่ะมื้อนี้ เบิ่งพี่น้อง นี่ สดจากสวนเด้อพี่น้องเด้อนี่ งามบัดนี้เฮาก็สิเอาไว้พี่น้องค่ะ เดี๋ยวสิเอาไปส่งเพิ่นล่ะค่ะพวกบักนาวเนาะพี่น้องเนาะ ของในสวนพี่น้องค่ะ มันงามบ่พี่น้องเด้อแต่ว่าจะเลือก นี่บักนาวสำหรับมื้อนี้เด้อพี่น้องเด้อสำหรับวันนี้ค่ะพี่น้องนี่เนาะค่ะเนาะนี่สาวจ้าได้แล้วค่ะสิมีอันนึงพี่น้องค่ะ อันนี้คือบักนาวเนาะค่ะเนาะบักนาวไว้นี่ แต่บ่กินดอกค่ะสิไปเพิ่น สิเอาไปเพิ่นใครสนใจค่ะอยากอยู่นำจ๋าก็มาเด้อพี่น้องเด้อมากินของในสวนเนาะพี่น้องเนาะอันนี้ไปเก็บมาค่ะ ว่ามันสวยงามป่ะพี่น้องค่ะอันนี้สิเลือกเด้อพี่น้องค่ะคัดเลือกก่อนเนาะพี่น้องเนาะ สาวจ้ากะบ่มีอีหยังดอกพี่น้องค่ะแต่ละมื้อ แต่บ่กินดอกค่ะสิไปเพิ่น สิเอาไปเพิ่นใครสนใจค่ะอยากอยู่นำจ๋าก็มาเด้อพี่น้องเด้อมากินของในสวนเนาะพี่น้องเนาะอันนี้ชีวิตแต่ละมื้อแต่ละวันของสาวจ๋าเด้อพี่น้องเด้อ เนี่ยค่ะ สวยไหมคะ แต่บ่กินดอกค่ะสิไปเพิ่น สิเอาไปเพิ่นใครสนใจค่ะอยากอยู่นำจ๋าก็มาเด้อพี่น้องเด้อมากินของในสวนเนาะพี่น้องเนาะอันนี้ชีวิตแต่ละมื้อแต่ละวันของสาวจ๋าเด้อพี่น้องเด้อ เนี่ยค่ะ สวยไหมคะ นี่ก็ไม่สวย ส่วนอันนี้พี่ขาวเนี่ยสิกินนะพี่น้องเนาะ <laughs> ของสาวจ๋าค่ะ แต่สาวจ๋าทั้งๆที่ ได้แล้วล่ะค่ะโอ้ยหน่วย อันนี้มันบอดีเฮาก็เอาออกพี่น้องค่ะ จากสีมันมีสีลายขัดตัวพี่น้องค่ะนี่คือบักนาวเนาะพี่น้องเนาะ ตึ๊ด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 นี่ดูพี่น้องทำในสิ่งที่ชอบทำแล้วสบายใจทำไปเลยเด้อพี่น้องเด้อโอเคสายแต่ละวันเนาะค่ะเนาะตาละมือตาละวันของสาค่ะ เดี๋ยวจะสิคัดเลือกพี่น้องเนาะเอาเพิ่นสิอยากได้หน่วยใหญ่ๆมันพี่น้องอันนี้เกรด A เด้อพี่น้องเด้อสำหรับบ้านเฮาเนาะค่ะหน่วย อันนี้มันบ่ดีเฮาก็เอาออกพี่น้องค่ะ จากสีมันมีสีลายขัดตัวพี่น้องค่ะนี่คือบักนาวเนาะพี่น้องเนาะตึ๊ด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 นี่ดูพี่น้องทำในสิ่งที่ชอบทำแล้วสบายใจทำไปเลยเด้อพี่น้องเด้อโอเคสิเหลือเข่งแต่ว่าอันนี้ก็บ่เหลือดอกพี่น้องแต่มันบ่งามเฮาก็บ่ให้เพิ่นเนาะค่ะเนาะจังซี่เฮาก็บ่ต้องให้เพิ่นแม่นบ่พี่น้องแหน่จังซี่เอาไว้กินพี่น้องค่ะจะสิเอาไปส่งเพิ่นก่อนโอเคเนาะค่ะเนาะสวัสดีค่ะ นี่ก็ไม่สวย ส่วนอันนี้พี่ขาวเนี่ยสิกินนะพี่น้องเนาะ <laughs> ของสาวจ้าค่ะ แต่สาวจ้าทั้งๆที่ ได้แล้วล่ะค่ะโอ้ยเลือกเอามางามๆไปเพิ่นเนาะค่ะเนาะเพิ่นว่าเอามาโลดซะเจ้ามาโลดเบิ่งพี่น้องค่ะ มันเป็นตะกินเด้อพี่น้องค่ะงำๆโลดเนาะพี่น้องเนาะ นี่ค่ะคือเนาะ อันนี้ก็ของบ้านเฮา แต่ว่าคันสิเป็นสวนใหญ่เพิ่นก็ สิเหลือเข่งเพิ่นล่ะพี่น้องค่ะแต่บ้านเฮาสิมีกินจังซี่เนาะพี่น้องเนาะนี่ค่ะ กินบ่ไหว เอาไปให้เพิ่น พอสิได้ค่าปลาทูเนาะพี่น้องเนาะแต่ละมื้อแต่ละวันพี่น้องค่ะ มื้อนี้สิได้กันแล้วล่ะคืออะไรพี่น้องฮู้บ่คะ นี่คือบักเขียบพี่น้องคะน้อยนาเนาะชีวิตแต่ละมื้อแต่ละวันของสาวจ๋าเด้อพี่น้องเด้อ เนี่ยค่ะสวยไหมคะ แซ่บคือกันพี่น้องคะแบบนี้เก็บไว้เนาะค่ะเนาะ ส่วนจังสี่ พี่น้องคิดเอาค่ะว่ามันงาม มันเอ้ย นี่แหละค่ะคือชีวิตของสาวจ๋าเด้อพี่น้องเด้อนี่ ออกจากบักนาวเด้อพี่น้องว่านี่สิคัดเด้อพี่น้องว่า คัดบักนาวเนาะพี่น้องค่ะเมืองแต่ละเลือกเอามางามๆไปเพิ่นเนาะค่ะเนาะเพิ่นว่าเอามาโลดซะเจ้ามาโลดเบิ่งพี่น้องค่ะ มันเป็นตะกินเด้อพี่น้องค่ะงำๆโลดเนาะพี่น้องเนาะ นี่ค่ะคือดูพี่น้องทำในสิ่งที่ชอบทำแล้วสบายใจทำไปเลยเด้อพี่น้องเด้อโอเคสิเหลือเข่งแต่ว่าอันนี้ก็บ่เหลือดอกพี่น้องแต่มันบ่งามเฮาก็บ่ให้เพิ่นเนาะค่ะเนาะจังซี่เฮาก็บ่ต้องให้เพิ่นแม่นบ่พี่น้อง แน่จังซี่เอาไว้กินพี่น้องค่ะจ้ากะพอแล้วค่ะมื้อนี้มีอะไรแล้วเนาะพี่น้องเนาะไว้เจอกันคลิปใหม่นะคะชีวิตแต่ละมื้อแต่ละวันของสาวจ๋าเด้อพี่น้องเด้อ เนี่ยค่ะสวยไหมคะ นี่ก็ไม่สวยส่วนอันนี้พี่ขาวเนี่ยสิกินนะพี่น้องเนาะ <laughs> ของสาวจ๋าค่ะ แต่สาวจ๋าตั้งๆที่ ได้แล้วล่ะค่ะโอ้ยชีวิตแต่ละมื้อแต่ละวันของสาวจ๋าเด้อพี่น้องเด้อ เนี่ยค่ะสวยไหมคะ ดูพี่น้องทำในสิ่งที่ชอบทำแล้วสบายใจทำไปเลยเด้อพี่น้องเด้อโอเคสาวจ๋ากะ พอแล้วค่ะมื้อนี้มีอะไรแล้วเนาะพี่น้องเนาะไว้เจอกันคลิปใหม่นะคะสวยไหมคะสวยไหมคะพี่น้องคะมาเด้อค่ะเด้อมาอยู่นำกันค่ะพี่น้องค่ะมาอยู่ด้วยกันค่ะว่ามันสวยงามค่ะสาวจ๋าสิคัดเลือกให้เพิ่นเนาะค่ะเนาะเนี่ยคืออะไรพี่น้องฮู้บ่คะ นี่คือบักเขียบพี่น้องคะน้อยนาเนาะหน่วยอันนี้มันบ่ดีเฮาก็เอาออกพี่น้องคะจากสิมันมีสิหลายขั้นตอนพี่น้องคะนี่คือบักนาวเนาะพี่น้องเนาะ ตึ๊ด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 นี่แบบนี้เด้อพี่น้องเด้อนี่คือของในสวนค่ะสดๆจากไร่นะจ๊ะ บ่แม่นไร่ ใหญ่ที่พี่น้องคะปลูกไว้กินแต่มันก็งามเนาะพี่น้องเนาะเฮาแบบนี้เด้อพี่น้องเด้อนี่คือของในสวนค่ะสดๆจากไร่นะจ๊ะ บ่แม่นไร่ ใหญ่ที่พี่น้องคะปลูกไว้กินแต่มันก็งามเนาะพี่น้องเนาะเฮาก็ดูพี่น้องทำในสิ่งที่ชอบทำแล้วสบายใจทำไปเลยเด้อพี่น้องเด้อโอเคสาวจ๋าสิเอาไปส่งเพิ่นก่อนโอเคเนาะค่ะเนาะสวัสดีค่ะ สวยไหมคะสวยไหมคะพี่น้องคะมาเด้อค่ะเด้อมาอยู่นำกันค่ะพี่น้องคะมาอยู่ด้วยกันค่ะว่ามันสวยงามค่ะสาวจ๋าสิคัดเลือกให้เพิ่นเนาะค่ะเนาะเนี่ยอ่ะปลาทูพี่น้องค่ะแต่ละมื้อแต่ละวัน คัดเลือกเอาพี่น้องคะเพิ่นสิเอาหมากใหญ่ๆจังซี่เนาะพี่น้องเนาะ นี่เก็บมาเมื่อเช้าพี่น้องคะ คลิปส่งไปชีวิตแต่ละมื้อแต่ละวันของสาวจ๋าเด้อพี่น้องเด้อ เนี่ยค่ะ สวยไหมคะ จ๋าสิเอาไปส่งเพิ่นก่อนโอเคเนาะค่ะเนาะสวัสดีค่ะ นี่เพราะว่ามันบ่งามแม่นบ่ข่อยสิเอาให้เพิ่นนี่ข่อยต้องให้งามๆพี่น้องค่ะต้องแบบนี้เนาะค่ะเนาะนี่คือชีวิตแต่ละมื้อแต่ละวันเนาะค่ะเนาะ คัดก่อนดูน้องทำในสิ่งที่ชอบทำแล้วสบายใจทำไปเลยเด้อพี่น้องเด้อโอเคซะเนาะอันนี้ก็ของบ้านเฮา แต่ว่าคันสิเป็นสวนใหญ่เพิ่นเพิ่นก็ สิเหลือเข่งเพิ่นล่ะพี่น้องคะแต่บ้านเฮาสิมีกินจังซี่เนาะพี่น้องเนาะนี่ค่ะ แต่บ่กินดอกค่ะสิไปเพิ่น สิเอาไปเพิ่นใครสนใจคะอยากอยู่นำจ๋าก็มาเด้อพี่น้องเด้อมากินของในสวนเนาะพี่น้องเนาะอันนี้จ๋ากะพอแล้วครับมื้อนี้มีอะไรแล้วเนาะพี่น้องเนาะไว้เจอกันคลิปใหม่นะคะ มันสิเป็นแบบนี้เนาะค่ะเนาะแต่ละมื้อ ส่วนนี้กะ ตะกอน มีอันหนึงค่ะมื้อนี้ เบิ่งพี่น้อง นี่ สดจากสวนเด้อพี่น้องเด้อนี่ แล้วเด้อพี่น้องเด้อแต่ว่า เนี่ยค่ะ เอาเพิ่นจะเอามาแบบนี้เนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องเอ้ยบัดเจ้าของสิได้กินแบบนี้เด้อพี่น้องบัดนี้ข่อยสิกินแบบนี้ค่ะแซ่บคือกันพี่น้องคะแบบนี้เก็บไว้เนาะค่ะเนาะ ส่วนจังซี่ พี่น้องคิดเอาค่ะ ว่ามันงาม มันคืออะไรพี่น้องฮู้บ่คะ นี่คือบักเขียบพี่น้องคะน้อยนาเนาะค่ะเอ้ย นี่แหละค่ะ คือชีวิตของสาวจ๋าเด้อพี่น้องเด้อนี่ ออกจากบักนาวเด้อพี่น้องบัดนี้สิคัดเด้อพี่น้องบัดนี้ คัดบักนาวเนาะพี่น้องค่ะเมืองแต่ละมันสิเป็นแบบนี้เนาะค่ะเนาะแต่ละมื้อ ส่วนนี้ก็ ค่ะเนาะนี่ ต้องคอยเฮ็ดพี่น้องค่ะเพิ่นไปเก็บมาเมื่อเช้าพี่น้องเนาะเดี๋ยวก็สิเอาไปให้เพิ่น เอาไปส่งค่ะเบิ่งค่ะเบิ่งสาวจ๋าไปเก็บมาเด้อพี่น้องเด้อ แต่บ่กินดอกค่ะสิไปเพิ่น สิเอาไปเพิ่นใครสนใจคะอยากอยู่นำจ๋าก็มาเด้อพี่น้องเด้อมากินของในสวนเนาะพี่น้องเนาะอันนี้สวัสดีค่ะ รักในสิ่งที่เฮ็ดเด้อพี่น้องเด้อรักในสิ่งที่ทำค่ะทำในสิ่งที่ชอบเฮ็ดแล้วสิมีความสุขเด้อพี่น้องเด้อมีความสุขมากๆโอ้ยสะอ่อนพี่น้องค่ะ ไปเก็บมาค่ะว่ามันสวยงามป่ะพี่น้องค่ะอันนี้สิเลือกเด้อพี่น้องค่ะคัดเลือกก่อนเนาะพี่น้องเนาะ สาวจ๋ากะบ่มีอีหยังดอกพี่น้องค่ะแต่ละมื้อแต่ละวันเนาะค่ะเนาะแต่ละมื้อแต่ละวันของสาค่ะเดี๋ยวจ๋าสิคัดเลือกพี่น้องเนาะเพิ่นสิอยากได้หน่วยใหญ่ๆมันพี่น้องอันนี้เกรด A เด้อพี่น้องเด้อสำหรับบ้านเฮาเนาะค่ะสวยไหมคะสวยไหมคะพี่น้องคะมาเด้อค่ะเด้อมาอยู่นำกันค่ะพี่น้องค่ะมาอยู่ด้วยกันค่ะ ว่ามันสวยงามค่ะสาวจ๋าสิคัดเลือกให้เพิ่นเนาะค่ะเนาะเนี่ยเลือกเอามางามๆไปเพิ่นเนาะค่ะเนาะเพิ่นว่า เอามาโลดสาวจ๋าเอามาโลดเบิ่งพี่น้องค่ะ มันเป็นตะกินเด้อพี่น้องค่ะงำๆโลดเนาะพี่น้องเนาะ นี่ค่ะ คือตะละหมากเด้อพี่น้องเด้อเฮาสิเอาหมากใหญ่ๆจังซี่เอาไปให้เพิ่นเนาะค่ะเนาะ พอได้ค่ะเลือกเอาหมากงามๆไปเพิ่นเนาะค่ะเนาะเพิ่นว่าเอามาโลดสาวจ๋าเอามาโลดเบิ่งพี่น้องค่ะ มันเป็นตากินเด้อพี่น้องค่ะ งำงำโลดเนาะพี่น้องเนาะ นี่ค่ะ คือแบบนี้เด้อพี่น้องเด้อ นี่คือของในสวนค่ะ สดๆ จากไร่นะจ๊ะ บ่แม่นไร่ใหญ่เด้อพี่น้องค่ะ ปลูกไว้กิน แต่มันก็งามเนาะพี่น้องเนาะ เฮาก็ขอบคุณเด้อค่ะเด้อ ไว้เจอกันค่ะ ไว้เจอกันคลิปใหม่เนาะค่ะเนาะ อันนี้คือชีวิตของสาวจ๋าค่ะ แต่ละมื้อแต่ละวันเนาะค่ะเนาะ ไว้เจอกันคลิปใหม่ รักในสิ่งที่ทำแล้วเด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่า เนี่ยค่ะ เอาเพิ่นจะเอามาแบบนี้เนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องเอ้ย บัดเจ้าของสิได้กินแบบนี้เด้อพี่น้อง บัดนี้ ข้อยสิกินแบบนี้ค่ะ แซ่บคือกันพี่น้องค่ะ แบบนี้เก็บไว้เนาะค่ะเนาะ ส่วนจั่งซี้ พี่น้องคิดเอาค่ะ ว่ามันงาม มันชีวิตแต่ละมื้อแต่ละวันของสาวจ๋าเด้อพี่น้องเด้อ เนี่ยค่ะ สวยไหมคะ นี่บักนาวสำหรับมื้อนี้เด้อพี่น้องเด้อ